ครับก็สวัสดีครับมีรักแฟนรายการที่ก็ล็อกสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผู้ขาหนุ่มน้ำมันคนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโก้คนโก้ผู้หายใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กนี่สินนี่เฮ้ยบ่ต้องมาเว้าถึง <laughs> เอามาพบมาพ้อกันที่เก่าเหมือนเดิมครับพ้อกับหนุ่มบ้านไผ่อยู่หม้องนี้ครับพี่น้องมื้อเช้านี่ก็เป็นการ เฮ็ดไอ้ Facebook ครับพี่น้องเฮ็ด Facebook ก็เลยว่าโอ้ ลืม อัน YouTube ตัวนี้ซะเนาะ <laughs> เอาลืม YouTube ว่าซั่นเพิ่นว่าลืม YouTube ว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าก็ลืมว่าอ้าวก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนครับพี่น้องผู้เพิ่นอยู่ทางไกลครับบ่ว่าสิเป็นประเทศลาวประเทศ ไทยแน่แล้วก็ประเทศ สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเบลเยียม แล้วก็ออสเตรเลีย แล้วไปถึงพู้นไปฮอด รัสเซียพู้นละหรือว่าซั่นก็ไปทางพู้นครับพี่น้องไปอันฮอดเกาหลี เกาหลีแล้วก็มาฮอดอันญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วมาฮอดอัน เวียดนาม เวียดนามแล้วก็มาฮอดอัน ไอ้คาแมแหมสาวคาแมแหม <laughs> เอา ครับกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องพบพ้อกันอยู่หม้องนี้ละพบพ้อกันเป็นประจำครับทาง YouTube ครับพี่น้องทาง YouTube ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> สมมุติเอาไปซื่อๆเนี่ยละสมมุติว่าซั่นดอกว่า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ อย่าลืมเด้อกด Subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็เป็นได้ ช่วยกันกดเข้าไว้ สิได้พามาม่วนแตวแตวแตว แตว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  ว้า <laughs> เอาฝากไว้ฮอดกินฮอดคิดถึงสุขุสุคนครับพี่น้อง โดยความปรารถนาดีจากหนุ่มบ้านไผ่คนโก้คนนี้ละ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้รับไป ผลิตภัณฑ์มีผลงานวิจัยและมีรางวัลชนะเลิศระดับโลก เอ้ากามีเองสินะครับพี่น้องอายุประมาณละปละมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐความเป็นโรคเป็นลาภประเสริฐครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์0 4 096 974 6185ร้อยตำรวจเอกสมาส สินทรครับพี่น้อง บ้านสมุนไพรชัยมงคล คลอโรฟิลบริสุทธิ์ 100% ครับอ้าว กะแมนครับพี่น้องกะเป็นคลอโรฟิล 100% ครับพี่น้อง กะโทรมาติดต่อครับ0 4 3 2 0 0 0 9 6 9 7 4 6 1 8 5ครับ0 9 6 9 7 4 6 1 8 5ครับ อย่างสี่ก็เป็นคลอโรฟิลครับพี่น้อง เป็นคลอโรฟิลชนิดน้ำครับ 100% ครับ 100% ครับ 100% ครับ อันนี้ก็เป็นคลอโรฟิลครับอันนี้ก็เป็นคลอโรฟิลคือกันครับพี่น้องเป็นอันนี้เป็นสีฟ้าเป็นคลอโรฟิลสีฟ้าครับ แล้วก็ อันนี้เป็นแองเจิลครับแองเจิลก็เป็น ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า การตกกะตีนตกกะจังซี่ครับพี่น้องตกกะสิวฝ้าปวดท้องประจำเดือนมาบ่ไปปนบ่เป็นปกติจังซี่กันปัสสาวะอยู่บ่อยู่จังซี่กะ ลองไปเบิ่งครับพี่น้องลองกินลองเบิ่งครับพี่น้อง การมีบุตรยาก มีบุตรยากจังซี่กะมีแท้งลูกง่ายจังซี่กะเอา กินตัวเนาะกินแองเจิลครับเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองครับพี่น้อง สารสกัดจากไอ้ทับทิม แล้วก็คอลลาเจน แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็ แอสคอร์บิก แล้วก็แอซิส ครับ แอคอร์บิกและข้อสิทธิ์ครับพี่น้องอ้าวกะโอเคครับกะโอเคครับ แล้วก็ยังมีอันนี้ครับพี่น้องอันนี้เป็นในตัวแบ่งย่อยครับพี่น้องเป็นแบ่งขายครับแบ่งขาย แล้วก็อีกน้อยก็ว่าสิให้คันถ้าผู้ใดมีการกดไลค์กดแชร์ไปใส่แน่มาใส่แน่จังซี่มันสิได้บอกถูกกันนะ สมมุติว่าวันนี้ผม กดไลค์กดแชร์ไปเท่าไหร่กดไลค์ไปเท่าไหร่จังซี่นะมันสิได้บอกถือก็สิได้ ส่งไปให้เลยครับพี่น้องส่งไปให้ฟรีๆครับส่งไปให้ฟรีๆเพื่อเป็นการตอบบุญแทนคุณครับพี่น้อง ครับกะ <coughs> น้ำคลอโรฟิล 100% เนี่ยคลอโรฟิล 100% จากกันต้นอัลฟาฟาครับพี่น้องอัลฟาฟา มีคลอโรฟิล100บริสุทธิ์ 100% อาหารอายุวัฒนะครับพี่น้องคลอโรฟิลชนิดน้ำครับแล้วก็ เป็นเข้มข้นบริสุทธิ์ 100% ครับ ช่วยขจัด สารพิษในร่างกาย และก็ช่วยลด น้ำตาลในเลือดครับพี่น้องและครับ ช่วยขับไขมัน ช่วยเพิ่มระดับความคุ้มครองคุ้มกัน และก็บำบัด โรคเสื่อมจังความจำเสื่อมจังเอียงไปจังซี่ละ แล้วก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดครับทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับพี่น้องเอาก็ลองไปซื้อมากินลองเบิ่งครับพี่น้องก็คันถ้าสมมุติว่าไปซื้อมาจังซี่ก็ต้อง มาซื้อกับหนุ่มบ้านไผ่ก็ได้ครับพี่น้องหนุ่มบ้านไผ่0969746185ครับ0969746185ก็โทรเข้ามาครับพี่น้อง มันเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเส้นเลือดครับเป็นการเพิ่มออกซิเจนแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นครับ ลดความดันโลหิต ความดันโลหิตมันสูงจังซี่ก็ ไปลดความดันครับลดความดันโลหิต คันหัวใจตีบตันจังซี่ก็อ้าวก็ไปกินครับเพื่อที่สิให้ ไล่เลือด ไล่หลอดไล่ลมนี่ละไล่เลือดให้มันไป อยู่ในที่อันที่สมควรมันเข้าไป <laughs> เอ้าก็ เป็น แนวที่สิไอ เพื่อที่สิให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบนำกันครับ จังพวกคลอโรฟิลล์แหน่จังอิหยังแหน่จังซี่ล่ะ ก็เพื่อที่สิให้มันได้ดูดีจักหน่อยครับพี่น้องจัง สบู่โซฟจังซี่ โซฟ สบู่สมุนไพรบ้านชัยมงคลจังซี่ก็ เป็นสบู่สายไหมสบู่สายไหมครับพี่น้องเป็นสบู่สายไหมครับ จังซี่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 เนี่ยมันสิเป็นแบบสายไหมครับพี่น้อง กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมกลิ่นหอมครับ แล้วก็ยังสิได้ใช้ อีกต่อไปอยู่ครับสมุนไพรบ้านชัยมงคลครับครับก็เอา ก็ยาสีฟันครับพี่น้องยาสีฟันก็เอาเฮ็ดบีบใส่แปรงสีฟันจักซ้ำหัวไม้ขีดนี่แหละครับพี่น้องซ้ำหัวไม้ขีดแล้วก็สิเฮ็ดให้ฟันขาวครับพี่น้องเฮ็ดให้ฟันขาวบ่มีกลิ่นปากครับกินกับข้าวกับน้ำเข้าไปแล้วมันสิบ่มีกลิ่นปากครับ ครับครับก็เอาก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง เพื่อเฮา มันหาผู้ลางคนก็ถือผู้ลางคนก็บ่ถือคือว่าล่ะวะเอาผู้ลางคนก็ว่าสังเกตใส่ไปปั๊บเลยเป็นทวนๆๆๆแม่นเลย นั่นคือเป็นนำคนครับพี่น้อง ข้อคิดสะกิดใจครับข้อคิดสะกิดใจมีอยู่ว่า คนเราพบกัน บ่ได้ใส่บ่แม่นเรื่องเป็นเรื่องบังเอิญครับพี่น้อง บ่ได้เป็นเรื่องบังเอิญครับ เมื่อมีบุญวาสนาบ่ต้องเรียกหาแต่ก็สิมาเองครับบ่ต้องไปเอิ้นบ่ต้องไปหยัง เดี๋ยวมันก็มาเองบุญวาสนามันมาแล้ว <laughs> บุญวาสนามาแล้ว เมื่อสิ้นบุญวาสนา จะพยายามอย่างไรก็ไร้ผล <laughs> โอ้ย กันบุญวาสนาเราสิอันสิ้นบุญวาสนาเราสิไล่จังได๋สิไปเฮ็ดจังไดล่ะมันยังค่อยสิมาให้ล่ะบาดนี้ <laughs> เอาก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณใน ความปราณีของพี่ของน้องหม่องนี้ละ เอ้า เพื่อที่สิให้มันดูดีจักหน่อยกะ บ้านชัยมงคลครับพี่น้อง บ้านสมุนไพรชัยมงคลครับ หมู่บ้านนิวสมุนไพรชัยมงคล ไปครับพี่น้อง บริสุทธิ์ 100% ครับ คลอโรฟิลล์ กะลองไปซื้อไปกินเบิ่งครับพี่น้อง กะสิลองเบิ่งกันว่า ตอนนี้เป็น 9 นาทีแล้วครับ กะ 9 นาทีแล้วครับพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ กะขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ตั่ว ข้อห้ามในอันวันสงกรานต์เพิ่นว่า <laughs> สงกรานต์ปี 2564 เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า งดจัดงานคอนเสิร์ตว่าซั่น เพิ่นว่า งดจัดงานคอนเสิร์ตว่าซั่น เอ้า แล้วก็งานปาร์ตี้โฟม งานปาร์ตี้โฟมก็บ่มีครับ อันหมู่ฉีดโฟมก็บ่มี บ่มี <laughs> เอ้า งดสาดน้ำครับ สงกรานต์เฮ็ดหยัง กันสงกรานต์เฮ็ดหยัง งดเฮ็ดหยัง <laughs> เอ้า ก็ยังว่าเป็นข้อห้ามเนาะ <laughs> งดทาแป้งว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า งดทาแป้ง เอ้า ก็แปลกประหลาดครับพี่น้อง แต่ให้ท่องเที่ยวข้ามจังหวัดได้ แก้ววะ <laughs> เอ้า มันก็เป็นธรรมดาครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามันเป็นโรคโควิดครับพี่น้อง โรคโควิดมันสิไปแล่นสาดหั้นสาดนี่ก็บ่ได้ มันก็ต้องใส่หน้ากาก บ่แม่นใส่หน้ากากมืดตื้อๆ แล้วไปหาสาดน้ำผู้นั้นผู้นี้ บ่แม่น <laughs> เอ้า ก็ฝากขอบคุณครับพี่น้อง ฝากขอบคุณ ขอบุญขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยครับพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ กะขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ